สวัสดีค่ะ โทรจากโรงพยาบาล BOTNOI นะคะ กำลังเรียนสายกับคุณวชิรยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กำลังพูดอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เนื่องจากคุณหมอสมชายติดภารกิจ จำเป็นต้องเลื่อนนัดคนไข้เป็นวันเสาร์ที่ 15 เวลา 10 นาฬิกา ไม่ทราบว่าคุณวชิรยาสะดวกหรือเปล่าคะ
วันเสาร์ไม่ว่างเลยค่ะ ขอเป็นวันอาทิตย์แทนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ คุณหมอสมชายมีรอบตรวจช่วงบ่ายวันอาทิตย์ ขอเสนอนัดใหม่เป็นวันอาทิตย์ที่ 16 เวลา 14 นาฬิกา ไม่ทราบว่าสะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ยืนยันนัดใหม่เป็นวันอาทิตย์ที่ 16 เวลา 14 นาฬิกา หากมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม ทางเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ ทางโรงพยาบาล BOTNOI ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ แล้วพบกันนะคะ